เอานะครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับนะอยู่กับ Legends of Perseus นะวันนี้ตำนานแห่ง Perseus นะ มาครับกับทุน 34,000 นะวันนี้เราเล่นกันที่50 บาทนะท่านผู้ชมครับนะ เดี๋ยวขอเปิดเสียงเพลงกันหน่อยแล้วกันนะลืมโอ้โหได้ไงวะนะครับนะ โอเคมากันแล้วมา ขอดูหน่อยครับ Perseus นะ เกมนี้เป็นเกมติด top แล้วนะท่านผู้ชมครับนะในเมื่อมันเป็นเกมใหม่ของ PG นะเรามาเล่นกันหน่อยแล้วกัน มา ขอดูหน่อยว่าตัวเก็บตัวคูณกับตัว scatter อันไหนจะโหดกว่ากันนะท่านผู้ชมครับ มาแล้ว เฮ้ย ตัวแผงแจ็คต่อสวย ไปต่อแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไหลหรือเปล่าไม่ไหลได้มา225ว่ะเฮ้ย ธรรมดาที่ไหนแล้ว ไม่ธรรมดานะ <laughs> ไหลก่อนแจ็คมาอีโดเอก็ได้โอ้เอแถว3แถว3เท่านั้น ไปครับดูกันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมครับนะเกมนี้เป็นเกม มาใหม่นะของค่าย PG นะ เราต้องให้ความสำคัญกับเขาหน่อยแล้วกันโอ้โหไหแล้วว่ะ ถ้วยไหว่ะ ถ้วยไหชามไหว่ะ ไปครับ 30,000 รอบนี้เราจะเล่นได้เท่าไหร่ผมว่าเราเบ็ด100ดีกว่า มีทุนเยอะขนาดนี้ก็เบ็ดไปท่านผู้ชมครับ เพอร์ซีอุส เฮ้ย เพอร์ซีอุสโอ้โห ดูคาเคนดีกว่าท่านผู้ชมครับนะผมว่า คาเคนเรามาแล้วไหลก่อนได้ไหมไม่ได้ครับนะเหรียญแถว3ไม่มา โอ้เฮ้ยเข้าแล้วท่านผู้ชม เอาละ4 scatter ครับท่านผู้ชมครับน่าแห่ไปดิโอ้ มาแล้วครับเพอร์ซิอุสดูดิ ไฮด้าของเรากับตัวเขาเรียกว่าอะไรวะอุ้ย เฮ้ยแจ็คแจ็คแจ็คก่อนแจ็คก่อนแจ็ค โอ้ไม่เก็บตัวคูณก่อนแล้วเหลืออีก8หมุนครับท่านผู้ชมโอเคสวย เอ้ย หายมาโอ้ ว้าว 1,170 มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไหลไปก่อนเลยแล้วกันครับ งานนี้ ควีนดาบมันก็ได้ แบบนี้ดิอู้2,040ท่านผู้ชม เอาแล้วครับผม มาขนาดนี้เบ็ด100ครับแล้วเหลืออีก7หมุนจะได้ถึง 10,000 หรือเปล่า เอาละเว้ย หายมาเดี๋ยวแรกโอ้โหเหี้ยถ้าหายมานะ ถ้าหายมานะขึ้น 40,000 แน่ครับแน่นอนครับท่านผู้ชมครับผมว่า โอ้ย โอ้ย 1,040 แล้วเหลือ5หมุนครับท่านผู้ชม5หมุนนี้สุดท้ายคูณ33 37ไปแล้วนะ คูณ37ไปแล้วนะ เฮ้ยเหรียญโอ้โห จะได้เหลือ2หมุนครับไฮด้ามารอบสักรอบได้ไหมโอ้ไฮด้าคูณ5จบแล้วจบแล้ว700เอแถวแรกก่อน โอ้โหจบเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ไฮด้าเกือบมานะ แต่ได้มาทั้งหมด 6,365 ครับท่านผู้ชมครับ เกมใหม่ค่าย PG นะเกมนี้ เดี๋ยวขอเบ็ด200กันก่อนดีกว่าไปดูกันก่อนนะ มา รอบมาแล้วว่ะ รอบมันมาแล้วแล้วคูณแบบนี้กูพอเลยหรือเปล่า โอ้โห มาคูณ10เสียดายเหี้ยไปต่อไม่ได้ครับเมื่อกี้ ไปเบ็ด200วินมาก่อน วินแถว2โอ้โห โอ้โห ไหลไปดิครับ840สวยสวยสวยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เฮ้ย แก๊ส สแกตเบ็ด200ท่านผู้ชมคิดว่าไงวะ คิดว่าไงวะเหรียญมา เหรียญขาดแถวแรกอีกแล้วขาดเลย ไปครับได้เบ็ด100แล้วโอ้โห720เลยวะ เฮ้720เลยวะ แรงเหมือนกันนะ เกมใหม่เขามาแรงยักจัดให้เขาหน่อย เฮ้ยวายอุตส่าห์เชื่อม ไปก่อนไปก่อน ไปก่อนนี้ โอ้ได้เท่านี้เองว่ะ ได้เท่านี้เองว่ะ ไปครับ 34,000เหมือนเดิมอีกแล้วว่ะ scatter ขาด1ว่ะเมื่อกี้ scatter มา4นะ12หมุนท่านผู้ชมใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้คูณ10เอมา คูณ10เลยนุ้ย แต่เมื่อกี้เราขึ้นไป37นะท่านผู้ชมครับนะ scatter เมื่อกี้เก็บกันกระจุยกระจายเลย คูณกันแหลก เอะ คูณเท่าไหร่ต่อได้นะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้นี่คืออย่างน้อยได้ 2,000 เลยนะท่านผู้ชมครับนะ เอมา อ้อหายมาก่อน ไปครับท่านผู้ชมครับ 30,000แล้วไม่พอเราต้องโอ้มาแล้ว10หมุนครับไม่ได้12หมุนและดูเบ็ด200ด้วย โอ้ เก็บไม่ได้ครับเก็บไม่ได้อีกแล้ว เก็บ A มาก่อนครับท่านผู้ชมคูณ11อุ้ยสเก็ตไอ้เหี้ยหาย ทำไมไม่ได้ โอ้โห จบแล้วท่านผู้ชมครับ4หมุนสุดท้ายว่ะ bet รอบนี้เราไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชมครับ bet รอบนี้ไม่มา ไม่มาไม่เป็นไร คืนหรือเปล่าคืนหรือเปล่าล่ะ คืนหรือเปล่าคืนเปล่าล่ะคืนเปล่าล่ะ มาไม่มาล่ะไม่เป็นไรได้มา 5,090 โอ้ยเอาหน่อยวะ คืนมาเด็กอย่างตอนนี้ได้กำไร1,000นะเหลืออีก1หมุนสุดท้ายครับท่านผู้ชม เอมาก่อน ควีนแจ็คสวยนั่นแหละอู้เย็ดแค่ เย็ดแค่ โอ้โห เย็ดแค่ ไอ้เหี้ย 24,720 ครับไฮด้าครับท่านผู้ชมครับรางวัลรวมแล้วได้มาเกือบ 30,000 ครับท่านผู้ชม กำไรแน่ๆตอนนี้ขึ้น 60,000 มาพอแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะกับค่าย PG เกมนี้นะเกมใหม่นะ Legend of perseus นะยังไงฝากกันด้วยแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ยังไงเจอกันเกมหน้าแล้วกันท่านผู้ชมครับนะเกมนี้เกมใหม่ค่าย PG รีวิวกันละมา <laughs> ยังไงไปตามกันได้เจอกันท่านผู้ชมครับนะสวัสดีกันด้วยบ๊ายบายครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยแล้วกันเจอกันครับบ๊ายบายครับ <laughs> ฮ่าฮ่า